เคยสงสัยไหมครับว่า ระบบที่ดูยิ่งใหญ่และซับซ้อนสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นมหานครยุคใหม่ หรืออาณาจักรโบราณที่รุ่งเรือง ทั้งหมดเนี้ยล้วนตั้งอยู่บนสมมติฐานที่ว่า ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราจะยังคงมั่นคง แต่คำถามก็คือ และจะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ ถ้าหากว่ารากฐานที่ว่านั้นมันพังทลายลงมา วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศแบบสุดขั้วมันสามารถผลักดันให้ระบบที่ดูแข็งแกร่งที่สุด ล่มสลายลงต่อหน้าต่อตาได้อย่างไร เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น เรามาลองเริ่มกันที่ฉากทัศนะหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ก็ได้ครับ สมมติว่าในปี 2568 เกิดพายุฝนที่รุนแรงแบบที่ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อนถล่มหาดใหญ่ ฝนที่ตกหนักแบบทำลายทุกสถิติทำให้ทั้งเมืองจมอยู่ใต้น้ำอย่างรวดเร็ว นี่มันไม่ใช่แค่น้ำท่วมแบบที่เราเคยเห็นกันนะครับ แต่มันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะทั้งระบบเลยทีเดียว สไลด์นี้จะชำแหละให้เห็นภาพของหายนะในยุคใหม่เลยครับ คือปัญหาเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากภัยธรรมชาติอย่างเดียว แต่เป็นการล่มสลายแบบโดมิโน คือพอสภาพอากาศมันรุนแรงเกินกว่าที่โครงสร้างพื้นฐานจะรับไหว ทุกอย่างก็พังตามกันเป็นทอดๆ สถานการณ์จริงที่หน้างานก็เลวร้ายกว่าที่ทางการประเมินไว้มาก การรับมือของภาครัฐก็สับสนวุ่นวาย และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ไม่เคยมีใครจินตนาการถึงสถานการณ์ที่มันจะเลวร้ายได้ถึงขนาดนี้มาก่อน ทีนี้มันก็เลยเกิดคำถามที่น่าคิดขึ้นมาครับว่า ไอ้ภาพเหตุการณ์สมมุติที่เราเพิ่งพูดถึงไปเมื่อกี้ มันเป็นแค่ภาพอนาคตที่เราอาจจะต้องเจอ หรือว่ามันเป็นแค่เสียงสะท้อนจากอดีตที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วกันแน่ การจะตอบคำถามนี้ได้เนี่ย เราคงต้องย้อนกลับไปดูบทเรียนครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์กันหน่อยครับ
ใช่แล้วครับ เรากำลังจะเชื่อมโยงเรื่องราวการล่มสลาย2เรื่องที่ดูเหมือนจะอยู่คนละโลกเข้าไว้ด้วยกัน เรื่องแรกคืออนาคตที่อาจจะเกิดขึ้นกับเมืองสมัยใหม่อย่างหาดใหญ่ และอีกเรื่องคืออดีตที่เกิดขึ้นจริงกับอาณาจักรขอมอันยิ่งใหญ่ที่เมืองพระนคร ซึ่งทั้งสองเรื่องราวนี้มีแก่นกลางร่วมกันอยู่อย่างหนึ่ง นั่นก็คือการล่มสลายที่ถูกขับเคลื่อนโดยสภาพอากาศ
เอาละครับ เรามาเจาะลึกกรณีศึกษาในประวัติศาสตร์กันเลย การล่มสลายของเมืองพระนคร หรือที่เราคุ้นกันในชื่ออังกอร์ อาณาจักรที่เคยรุ่งเรืองถึงขีดสุด มีเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำน่าทึ่ง กลับต้องพ่ายแพ้กับสิ่งที่มนุษย์ควบคุมไม่ได้ นั่นก็คือสภาพอากาศที่แปรปรวนอย่างสุดขั้ว เรื่องราวของอังกอร์เนี่ยแหละครับ ที่ให้บทเรียนที่ทรงพลังอย่างมากเกี่ยวกับความเปราะบางของอารยธรรมมนุษย์
แล้วอะไรคือตัวการสำคัญที่ว่างานศึกษาสมัยใหม่นะครับเขาชี้ไปที่ปรากฏการณ์ที่เรียกว่าวัฏจักรสภาพอากาศสุดขั้วครับ ฟังดูอาจจะซับซ้อน แต่มันก็คือมันไม่ใช่แค่ฤดูฝนหรือฤดูแล้งธรรมดานะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงระดับมหภาค ที่มีพายุฝนรุนแรงมหาศาล สลับกับช่วงเวลาที่แห้งแล้งยาวนานแบบสุดขั้ว เป็นวงจรที่เหวี่ยงไปมาระหว่างน้ำมากเกินไปกับไม่มีน้ำเลย ซึ่งมันทำลายเสถียรภาพทุกอย่างจนหมดสิ้น จุดที่น่าสนใจและต้องวิเคราะห์กันให้ดีเลยก็คืออำนาจของอาณาจักรขอมเนี่ยถูกสร้างขึ้นบนระบบการจัดการน้ำที่ซับซ้อนและยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกยุคโบราณเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบาราย หรืออ่างเก็บน้ำขนาดมหึมาที่ใหญ่เหมือนทะเลสาบ แล้วก็ยังมีตระพัง หรือสระน้ำอีกนับไม่ถ้วน แต่พอต้องมาเจอกับสภาวะอากาศที่มันเหวี่ยงไปมาอย่างรุนแรง ระบบที่เคยเป็นหัวใจและเป็นจุดแข็งที่สุด กลับกลายเป็นจุดอ่อนที่อันตรายที่สุดไปซะอย่างนั้น พูดง่ายๆก็คือความแข็งแกร่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขานั่นแหละครับ ที่กลายเป็นความเปราะบางที่ร้ายแรงที่สุด แล้วเราไปรู้เรื่องราวพวกนี้ได้ยังไงกันคำตอบก็คือเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามามีบทบาทสำคัญมากครับ โดยเฉพาะเทคโนโลยีที่เรียกว่าไลดา ซึ่งมันทำให้นักโบราณคดีสามารถสแกนทะลุผืนป่าทึบ แล้วก็เห็นร่องรอยทุกอย่างที่ซ่อนอยู่ใต้ดินได้หมดเลยครับ เผยให้เห็นภาพความพยายามครั้งสุดท้ายของชาวเมืองพระนครที่พยายามดิ้นรนต่อสู้เพื่อความอยู่รอดอย่างสิ้นหวัง และนี่คือลำดับเหตุการณ์ของการเสื่อมสลายครับ จากระบบชลประทานที่เคยยิ่งใหญ่และมั่นคง เมื่อต้องเจอกับสภาพอากาศที่รุนแรงเกินจะรับมือไหว การซ่อมแซมก็กลายเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแบบขอไปที่ สร้างกันแบบตามมีตามเกิด ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามที่สิ้นหวัง ในการยื้อชีวิตโครงสร้างพื้นฐานที่กำลังพังทลายลงเรื่อยๆ และท้ายที่สุดอำนาจของจักรวรรดิที่เคยเกรียงไกรก็เสื่อมถอยลงอย่างต่อเนื่อง คำพูดนี้ผมว่าสรุปภาพได้ดีมากเลยครับ พวกเขาได้ไม่ได้ต่อสู้กับศัตรูแค่ด้านเดียว แต่กำลังแข่งกับสภาพอากาศที่สุดขั้วและการแตกสลายของจักรวรรดิ มันคือแรงกดดันมหาศาลสองด้านที่ถาโถมเข้ามาพร้อม ๆ กัน ทั้งจากภายนอกคือธรรมชาติที่ควบคุมไม่ได้ และจากภายในคือความเสื่อมโทรมของระบบการปกครองของตัวเอง และแล้วจุดจบก็มาถึงในปีคริสต์ศักราช 1431 เมื่อกองทัพจากอยุธยาสามารถเข้าตีนนครธมได้สำเร็จ แต่ประเด็นสำคัญที่ต้องทำความเข้าใจก็คือ กองทัพนี้ไม่ได้เอาชนะอาณาจักรที่กำลังรุ่งเรืองนะครับ แต่เป็นเหมือนการมาปิดฉากอาณาจักรที่อ่อนแอและผุพังจากข้างในมานานแล้วต่างหาก ซึ่งทั้งหมดมีรากมาจากปัญหาสภาพอากาศที่สะสมมาอย่างยาวนาน
เอาละครับ หลังจากเจาะลึกเรื่องราวของอังกอร์กันไปแล้ว ทีนี้เรามาดูกันว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันให้บทเรียนอะไรกับเราในยุคปัจจุบันบ้าง เพราะเรื่องของเมืองพระนครเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าในประวัติศาสตร์ที่จบไปแล้วนะครับ แต่มันคือคำเตือนที่เป็นสากล และยังคงดังอยู่จนถึงทุกวันนี้
ประโยคนี้ชี้ให้เห็นประเด็นที่สำคัญมากเลยครับ ภาพแบบนี้คงไม่ได้เกิดขึ้นแค่ที่เมืองพระนครเท่านั้น แต่น่าจะเกิดกับอีกหลายเมืองที่กลายเป็นเมืองร้างในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน นี่มันบอกเราเป็นนัยๆเลยครับว่า การล่มสลายของอังกอร์อาจไม่ใช่เหตุการณ์เดี่ยวๆที่เกิดขึ้นเอง แต่เป็นส่วนหนึ่งของรูปแบบการล่มสลายในระดับภูมิภาค ที่มีสภาพอากาศสุดขั้วเป็นตัวขับเคลื่อนร่วมกัน
และนี่คือข้อสรุปที่สำคัญที่สุดที่เราได้เรียนรู้ครับ ความซับซ้อนของสังคมหรือความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเนี่ยมันไม่ได้เป็นเครื่องการันตีความอยู่รอดเสมอไปนะครับ เพราะบางทียิ่งระบบซับซ้อนมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งมีจุดเปราะบางมากขึ้นเท่านั้น เพราะส่วนประกอบสำคัญแค่ชิ้นเดียวล้มเหลว มันสามารถส่งผลกระทบต่อเนื่องเป็นโดมิโน แล้วก็พังทลายลงมาทั้งระบบได้เลย
สุดท้ายนี้เมื่อเรามองย้อนกลับไปที่การล่มสลายของอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่อย่างเมืองพระนคร แล้วหันกลับมามองความท้าทายด้านสภาพอากาศที่โลกของเรากำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบันคำถามสำคัญที่เกิดขึ้นก็คือ เราได้เรียนรู้อะไรจากอดีตบ้าง และที่สำคัญกว่านั้นคือ เราจะนำบทเรียนเหล่านั้นมาปรับใช้ เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยได้หรือไม่